Fail ลดความอ้วนแล้วก็ fail fail มาไม่รู้กี่รอบแล้ว เวลาเราไปไหนเนี่ย สังคมก็จะเห็นเราเป็นจุดเด่นตลอดเวลา ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างยางแตกจ้า สวัสดีค่ะ หญิงว่าได้ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของตัวเอง เผื่อจะเป็นจุดเปลี่ยนของเพื่อนๆบางคน เป็นคนไม่เคยผอมเลย ไม่เคยเป็นคนปกติ เป็นคนอ้วนมาตลอดชีวิต อ้วนขั้นไหน อ้วนขั้นสุด เข้าเลขสามหลัก ไปถึงร้อยห้า เป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่มาก เอาเป็นว่าใหญ่ที่สุดในรุ่น ไปเรียนรุ่นไหนใหญ่สุด ใหญ่สุดของรุ่น ทุกคนก็จะจำได้ เดินไปไหนจดจำได้ตลอด ขึ้นลิฟต์จะลงรถจะอะไรมันจะมีจุดให้คนอื่นเขาขำตลอด ขึ้นลิฟต์ทีลิฟต์นี่แบบยวบเงี้ย พอจะนึกภาพออกไหม ยวบเงี้ย อ่ะ ขึ้นรถทีนั่งแรงก็ไม่ได้ รถก็สะเทือน นั่งมอเตอร์ไซค์ยางยังแตก ทันถึงไหนเลย ยางแตก ต้องเสียค่ายางให้เขาอีก โอ้ย ชื่อที่แม่ตั้งไม่เคยได้ใช้เลยหลังๆ เพื่อนก็เรียกไอ้อ้วน ไอ้ช้าง ไอ้หมู อะไรสารพัดจะเรียก ก็ถามตัวเองว่า เฮ้ย เราก็ลดมาหลายรอบแล้วอะ ต้องบอกว่าบางทีก็ท้อใจเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มัน มันสุดยอดเลยนะ คิดว่าหลายคนอาจจะเคยพบประสบการณ์แบบนี้คือลดแล้วเด้ง ลดแล้วหนักกว่าเดิม ลดแล้วไม่ยั่งยืน ลดอ้วนมานานแล้วก็คือเวลาตั้งใจลดมันไม่ลงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆตัวเองอ่ะลดมาหลายรอบมากแล้ว จนครั้งเนี้ยที่ที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าลดจากหนึ่งร้อยห้าโลมาต่ำสุดที่ห้าสิบเจ็ดโลภายในเจ็ดเดือน มันประสบผลสำเร็จแล้วมันก็ยั่งยืน อันนี้เป็นเข้าปีที่สี่แล้วที่เรารักษาหุ่นมาได้ มาสรุปกับตัวเองได้ว่าครั้งนี้ที่มันยั่งยืนอ่ะมันมีอยู่สองอย่างหลักๆ ก็คือเรื่องของการกินกับเรื่องของการออกกำลังกายมีสองอย่างหลักๆ ออกกำลังกายช่วยไหมช่วย การกินช่วยไหมช่วย แต่ว่า percentage อาจจะต่างกัน การกินอาจจะประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การออกกำลังกายก็ช่วยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใน detail อยากจะแชร์ให้ฟังให้หมดเลยแต่มันคงยาวมาก เราจะมาต่อคลิปหน้าว่าสองอย่างนี้มีอะไรบ้าง อาจจะเริ่มทีละอย่างก่อน แต่จะให้ทุกอย่างที่ทำแล้วสำเร็จกับตัวเอง จะให้หมดบอกหมดเปลือก เอาไปเลย หวังว่าจะเป็นกำลังใจแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากคลิปนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆติดตามในคลิปถัดไป ต้องบอกตัวเองว่าทำได้เหมือนหญิง หญิงว่าได้ ทำได้ ลองทำ